สวัสดีค่ะ อี พี สองเด้อจ้ะนี่ วันนี้เราก็ได้ปลาช่อนใหญ่นะคะ จากหนองนะคะ หนองสระเหมาสระสองพันของพ่อตานะคะ ของพ่อตาเอง ได้ปลาช่อนใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็จะเอามาทำกับข้าวกินเที่ยงนี้นะคะ นี่ โอ้โห ดูเนื้อซะก่อน เนื้อเด้งแดงมากเลย สดๆร้อนๆจากสระเลยนะคะ ตอนถ่ายไม่ได้เอามาให้เอามาให้ดูนะคะ แม่เล่าสังหารก่อน ก็เลยเอามาทำว่าจะมาเอาเหลาเหลาปลาช่อนนะคะ นี่กำลังตำเครื่องทำอะไร อันนี้สับเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีเครื่องนะคะ ที่จะใส่นี่กำลังโขกพริกโขกกระเทียมนะคะ พริกใส่พริกแห้งกระเทียมรากเอ่อผักชีหอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโขกรวมกันนะคะแล้วกำลังจัดการตำเครื่องอยู่นะคะ ตอนนี้ อืมเบิ่งเครื่องดูล่ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่เครื่องเยอะเพราะว่า เอ่อหลามปลานี่มันต้องเครื่องถึงนะคะ ถึงจะอร่อย เราจะหลามใส่กับไม้ไผ่นะคะ จะมีไม้ไม้ไผ่อยู่เด้ที่ทำไว้
พิซซ่า มาช่วยพี่เจี๊ยบดิ
ทำทำเอาไว้ไหนบ้องไม้ไผ่
ยังไม่ตัดเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะคะ เราก็จะเอาปลานี่นะคะคลุกกับเครื่องปรุงเครื่องนะคะ แล้วก็จะเอาใส่กับไม้ไผ่แล้วก็จะเอาไปเผานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินได้หรือว่าเราจะได้กินนะคะ ตอนนี้
จะกินได้หรือว่าเราจะได้เอาทิ้งนะครับ
คือปลาช่อนตัวใหญ่มากนะคะ ตัวประมาณเกือบสองโลเลยแหละ เครื่องนะคะ เราจะใส่เครื่องเยอะสักหน่อย
กลับมาข้าวเดี๋ยวไม่ให้
เพราะว่าปลาช่อนมันก็จะมันจะออกคาวๆนิดนึงนะ นี่นะคะ ไม้ไผ่ที่เราตัดมาแล้ว นี่ เราจะเอามาทำใส่ไม้ไผ่นะคะ กระบอกไม้ไผ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาเผา เดี๋ยวตอนเผาตอนยัดใส่บ้องมันเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำเครื่องก่อนนะคะ อันดับแรก
เราจะกินได้หรือว่าเราจะได้เอาทิ้งนะฮะ
หอม แค่เครื่องกับหอมแล้วจ้ะพี่น้องไม่ต้องห่วงเลย ก็จะตำแค่เครื่องกับหอมกินออกหอมห่วยๆเลยจ้ะนี่ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลย ใบมะกรูดอะไรแล้วก็ ใส่ไปแล้วก็ตำไปด้วยกันหมดนะคะ ไม่แบบ ไม่ไม่ไม่เด็ดให้มันเป็นชิ้นนะ ตำลงไปใส่เครื่องด้วยกันเลย มันจะได้หอมหอม เขาบอกว่าใส่เครื่องเยอะๆอร่อยนะคะ ไม่ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ ความละเอียดอะ ยังไงก็ได้ค่ะ ไม่เน้นว่าต้องละเอียดน้อยละเอียดมาก คือเราพอใจระดับไหนก็ เอาแค่นั้นพอ
ฟันไม่
นี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นกลิ่นหอมออกเลยอะ หอมหอมเครื่องนี่ก็หอมละ พอแล้วใช่ไหมนี่
ลิซ่ามาตำนี่
นี่นะคะ
ให้นางเอกเรามาตำ
จับสองมือสิ ใช้มือหนึ่งจับด้วย ระวังมันกระเด็นนะ นี่ เขาก็จะมีสูตรของเขานะคะ พ่อครัว อืม
หัวหัวไม้ครับ
คุณทรายนะคะ คุณทราย ครัวคุณทราย โอ้โห แม่ครัวตำใหญ่ โอ้โห กระดอนออกแล้ว กระเด็นออกแล้วนี่ ใส่มันเดือด โอ้โห หอมมาก กลิ่นหอมมากเลยอะ นี่ เรากำลังปรุงนะคะ ปรุงปลาใส่เกลือ ใส่ชูรส เอ่อใส่ผงนัว
ผงนัวนะครับ ผงนัว
ผงนัวแล้วแต่ใครชอบนะ ใครชอบ
เราชอบเยอะ <laughs> ใส่เยอะ
ใส่เยอะ อร่อยเยอะเหรอ
อืมใส่เยอะอะไรเยอะ ผงนัวผงชูรส
จะใส่เยอะนะ
ใส่เยอะนิดเดียว
อันนี้น้ำ น้ำปลาร้านะคะ แล้วแต่คนชอบ พอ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  แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปลาร้าต้มสุกแล้วนะ แต่ว่า เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้ว ใส่เกลือชูรสน้ำปลา พอละมั้ง
พอแล้ว
แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้ามันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เอาชิ้นเล็กกว่านี้หรอ
ให้เข้ากัน ไม่แค่นี้แหละ อย่างนี้แหละค่อยอร่อย
กลัวมันมันสุกช้าไง
ไม่ช้าหรอก
มันชิ้นใหญ่เกินไปเขาว่ากลัวมันสุกกลัวมันนานสุก
ไม่ โอ้โห
เราก็จะเทเครื่องลงไปใส่แล้วนะคะนี่ โอ้โห พี่น้องท่านไหนสนใจทำก็ลองทำอยู่นะคะนี่แหละชีวิตแบบบ้านๆนะคะอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ คือเราทำอะไรก็ได้เมนูของเรา เราสามารถ ทำได้เอง ทำกินอยู่ที่ท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งนะคะบรรยากาศดีมาก ตอนเช้าเช้าไม่เช้าเท่าไหร่ก็สายแล้วล่ะแต่ว่าอากาศก็เย็นนะคะหนาวออกออกออกเย็นเย็นออกหนาวหนาวนะคะอากาศ ที่นี่ ไม่ร้อนไม่หนาวมากนะคะอากาศพอดี กำลังดีเลย โอ้โห ดูความฉ่ำ ปลาดูสีปลาดูเครื่องคลุกเคล้าเข้ากันโอ้โห น้ำลายไหล
เออ
ใส่อันนั้นด้วยดิใบกะเพราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับใบมะกรูดนี่ก็พอแล้ว
กับหอมไม่พอ
อืม
ใส่อีกอ่ะนี่
พอแล้วพอแล้ว
มันเหลือแค่นี้เองใส่เลย เจได้ของ นี่นะคะ โอ้โห พอเตรียมตัวนี้เสร็จเราก็จะไปทำ
บัง
บ้องไม้ไผ่นะคะตัดเป็นบ้องเป็นบ้องนะคะเป็นท่อนเป็นท่อนนั่นแหละ
กลัวมี เรานะ มีใส่นะครับ
มีเติมน้ำปลาด้วย
แล้วกิน
คุณชายกินออกเค็มนิดนึงอ่ะบอกว่าไม่นัวไม่สะใจ คุณชายต้องออกรสจัดรสเค็ม วันนี้นะคะเหมาสะสองพันเด้อ สองพันของพ่อตาว่าอย่างนี้แกบอกนี่ปลาใหญ่ คือวันนี้ได้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้เอาลงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เพราะว่าได้มาแล้วตัวหนึ่งบึกใหญ่นะคะก็คือตัวนั้นอ่ะไม่รู้กี่โลแหละ เกือบจะยี่สิบโล
อืม
เกือบจะสิบกว่าโลได้ไหม
ยี่สิบโล
ตัวเดียวนะ
อืม มีทำบ้องละ
ตัวละสิบยี่สิบโล ตัวหนึ่งอ่ะใหญ่มากนะคะเมื่อวานนี้เอาเกือบไม่ได้ คุณชายเขาเอาคนเดียวเกือบเอามันไม่ได้อ่ะ อืมตอนนี้กำลัง ทำการเลื่อยไม้ไผ่อยู่นะคะ เขาก็จะเลื่อยให้มันเป็นท่อนๆก่อนนะคะ ดูสีสันก่อน
มีน้ำวะ
เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกเองเวลาเผาน่ะ ก็เหมือนกับตัวเองนึ่งปลานั่นแหละ นี่นะคะ ข้างในไม่มีอะไรนะ เราก็จะเริ่มยัดใส่ละ เอาปลาค่อยๆยัดลงไปเนาะ บ้องใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โห ดูชิ้นปลาหัวมัน อือหือ แบ่งแบ่งเลย แบ่งเอาตัวนั้นมาใส่ด้วย จะได้เหลือเท่าไหร่จะได้แบ่งกัน
อื้อหือเต็มบังแล้วนะครับ
เห็นหรือเปล่านี่ไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวดิ
ตัวหนึ่งนะ ตัวเดียวอะ่ะ
ตัวละสองโลได้อยู่ตัวละโลกว่าโลครึ่ง
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เราก็จะเอาปลายัดเข้าไปข้างใน บ้องไม้ไผ่นะคะ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะปลาช่อนเนี่ย โอ้โห ดูหัวมันนะคะ อืมความอร่อยหางไม่ตัดออกเลย
นี่นะกินทั้งหางเนี่ยอร่อย
เอาลงต่ำๆหน่อยสิ ให้ได้เห็นด้วย เออ
อืม
ใส่อีกก็ได้มั้ง ให้เราตัดเป็นชิ้นอะ
ใส่นี่ พอดี
เครื่องเอามาใส่อันนี้ด้วย นี่ เดี๋ยวเสร็จหมดแล้วนะคะ ได้สองบ้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ หลามปลาช่อนกันนะคะ
บังตรงกลางไม่ใช่นะครับ
เอาแล้วค่ะ พอเรา เอาปลาใส่บ้างแล้วก็มาเผานะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการเผานะคะ หลามปลานะคะ ที่เราทำอยู่นี่ ต้องใช้เวลาอยู่นะคะ การ เผาปลากว่าจะสุก
ต้อง
ที่สำคัญก็คือ ต้องให้อุณหภูมิมันคงที่เรื่อยๆนะคะ ต้องกลับไปกลับมา
เอานั่นมาตักรถ ตักไปตักไปรถกูเอา
นี่แหละพี่น้อง
เอาคุณมา
หลามเพิ่นเอิ้นว่าหลามปลาจ้านี่ หลามปลาช่อนเนาะจ้านี่
เจี๊ยบย่างไปเอาขั้วมาให้บักโน่นู่น ใกล้ๆ ทำแก้วทำ
สองบั้งนะคะ สำคัญก็คือไฟนะคะ ควบคุมให้ได้
เตรียมเพียงตัวนี้มัน
ใช้เวลาอยู่ ใช้เวลานานอยู่นะคะ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
โอ้ย ไม่ได้ทำ สร้าง สร้างออกไปแล้ว
นี่ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาข้างในบั้งข้าวหลามจะสุกนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่ม เอ่อ อุณหภูมิเริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีน้ำ มีน้ำไหลออกมาจาก ปากบ้องแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เออ เป็นน้ำเดือด นี่ นี่คือความร้อนข้างในนะคะ ออกมาแล้ว อ่ะ
อย่างนั้นนะมันจะน้อยเกิน ตั้งเลย
แล้วก็จะคุมไฟให้ได้นะคะ คุมไฟให้ได้ก่อน ให้มันได้ความร้อนคงที่ เสียอย่างเดียวลมนะคะ ลม ถ้าไม่ลมนี่มันจะพอดีเลย ถ้าย้ายมาไว้ฝั่งนี้ก็น่าจะได้อีก แต่บ้องนี้ยังไม่ นั่นเท่าไหร่ แต่บ้องนี้รู้สึกว่าจะ มีน้ำออกมาแล้วนะ เริ่มจะเดือดละ อ่ะ ร้อนอยู่นะคะ ต้องระวังนะคะ ระวังนิดนึง
มาอยู่
แล้วก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนกว่าปลาจะสุกนะคะ ใช้เวลานานอยู่นะ
เรื่องอะไร
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ
กูเลย
หลามปลาของเรา โอ้โห เบิ่งน้ำจ้าพี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ โอ้ย สุกจ้าสุก โอ้ย ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมคักจ้า โอ้ย แต่แซ่บแห้ง โอ้ย จ้าพุ่นน่ะ เบิ่งเนื้อมัน โอ้ย สุก สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูเนื้อปลา โอ้โห สุดยอด
เบิดแล้ว
เนื้อเหรอ
เบิดแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้หนึ่งบ้างนะคะ โอ้โห หอมมาก อันว่าได้ ไม่ได้ใส่น้ำนะคะนี่ เราไม่ต้องใส่น้ำเด้อพี่น้อง ถ้าใครจะไปทำลอง ลองทำกินนะ เดี๋ยวเผาไปมันก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ คือเราไม่ต้องใส่น้ำนะ อุ้ยหอมค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวน้ำกันมื้อนี้ หลามปลาช่อนค่ะ อร่อยอร่อย กลิ่นหอมมาก ดูนะอู้ดูเนื้อปลาช่อนสดสด
สุกมา
สุกดิ เนื้อมันยุ่ยเลยนี่
เอาอีกว่า
พอก่อน
เอา
กินถาดหนึ่งก่อนดิ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้า